ฮัลโหลทำอะไรกัน หืมนอนเฝ้าหนูเหรอหนูอยู่ไหน แว่นโอ้ จ้องตาไม่กระพริบเลย มันไม่มีหรอกลูกมันหนีไปถึงเมืองเจ๊กเมืองจีนแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ย เอามาเสริมทัพอีกหนึ่ง มันมีจริงๆเหรอ หญิงแว่นชอบหาหนูนะครับ อ้าว มันอยู่ไหน ไม่เห็นมันมี มันมีแบบนี้มันก็ออกมาแล้วตัว มันมีจริงๆบอก เอาละ เริ่มระบบปฏิบัติการขาสั้นพบหนู โอ้มันหนีไปไหนก็ไม่รู้แล้ว เข้าไปเด้อ สายแก๊สมันจะหลุดเด้อลูกเด้อ มันมีเหรอ เอาละ เอาละ ถ้าได้หนูให้ตัวละกระสอบเลยอาหารน่ะ ไม่ใช่ มันไม่มีหรอกมันหนีแล้วลูก พี่ตังก็มาช่วยเอา เอาแล้วมันอยู่ใส่เนาะบัดนี้เอา ไปหากินข้าวหน่อยลูกไป มันไม่มีหรอก หืม อย่างก็สิอยู่หลายหม่องแถหนูตัวเดียวนี่ไหม ตังวานมามีเหรอป้าป้าพวกนี้มันเป็นบ้าละ เฮ้ย เอา ทำอะไรอย่างนั้นนะมันไม่มี มันจะเปิดประตูเข้าได้ยังไง โอ้ว่ามันต้องอยู่ในนี้แน่ๆเหรอโอ้ เมียนวานอยู่ข้างหลังเนี่ยป้าป้างางออกมาเมื่อแผ่นที่คุกมันน่ะ โอ้ย มันมีอย่างหรอกซื้อไปนี้นี่โอ้ย สิมีอีหยังล่ะไม่เห็นมีหยังจักกินเดี๋ยวบ่มีพากันเป็นบ้าวันนี้ <laughs> โอ้ว่ามันต้องอยู่ในนี้แน่ๆเหรอโอ้ แม่นว่านี่อยู่ในประตูบ่วะ มันอยู่ในนี่คักๆแล้ววะโอ้ยโอ้ย อีหยังอีกล่ะโอ้ยสูนี้ว่าเห็นมีหยังจักเม็ดนึงน่ะ <laughs> พี่ตังวิ่งกลับมาทำไมมันหลอกหนู หืม แว่นวานอยู่ในนี่นะง้างออกให้แน่นะจักบาทแน่นะหนู แชเบิ่งเอื้อยดมมันก็นะมันบ่มีนะแว่นนี่นะบ่มีหรอก ไปนี้นี่สู มันบ่มีหรอกไป เอา อ่ะนอนเฝ้าละ โอ้วันต้องอยู่ในนี้แน่ๆล่ะโอ้ ทำยังไงล่ะให้ยายมาช่วยดีไหมล่ะ ไปโอ้ไปตามยายมา พี่แว่นละหลอนเพื่อนอยู่เรื่อยเลย เอาอันนี้ไม่ใช่หนู อันนี้มันหมายักษ์ <laughs> มีจริงเหรอลูก ฮึฮึ ล่าสุดสวบกันเองแล้วไม่ใช่สวบหนูละ ปากข้าง ไหนขอส่องด้วยคนสิ มีเหรอ ไม่มีอะไรนี่ลูก ถ้าเขาอยู่เขาก็หนีเรา จอบตะบักเคิงหนึ่ง แทงให้ตังมึงเนี่ยตังหวานมันไม่หยังดอกฮึตาตามา ไปเร็ว ใครมาบ้านอะไปดูดิ เร็วพอได้แล้วมันไม่มีหรอกหนูยังจะอยู่ตะหมองเก่าหนูมันเกิดหูจักควมอยู่ หน้าต่างเนาะ <laughs> โอ้ยเป็นหอมโอ้ยเป็นหอม
ปวดมาก ยามันกุม มันออกมา
มันโมมีไปหนี ไปหนีไป มันโมมีดอกปะ
ยากินนอน
นั่งเฝ้าได้บัดนี้ แว่นว่ามันมีอ่ะมันต้องอยู่ในนี่แน่นอนเลย แว่นก็สิหาต่อไปอ่ะจนกว่าสิพ่อโตหนูอ่ะแว่นเป็นหมาแว่นไม่ได้เป็นแมวแล้วลูก ตรงนี้มันจะมีอะไร โอ้ไปแล้วโอ้ไม่อยากอยู่แล้ว โอ้เบื่อหาก็ไม่เจอ มันไม่ออกมาสักทีหรอไม่ได้ตะปุบไม่ได้ตะปบสักทีอ่ะโอ้ ไหนมันจะไปอยู่อะไรในขาโต๊ะป้าบ่ อ้วนมันก็เฮ็ดไปนะอ้วนอ่ะเอาเอา เฮ้ย เอาละเดี๋ยวอีแว่นมันก็สิเฮ็ดให้ซู โอ้มันไม่มีอย่าไปกินมั่วนะอย่าไปกินน้ำขาตู้แล้วลูกเอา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  เอาเอาอีอ้วนเลย หลอกกันอีกแล้วตัวมาอีกแล้วอะ ตังวานว่ามีนะ ยังมันสิมีแต่อยู่นี่ถ้าตังวะ เนี่ย พี่แว่น พี่แว่นเดี๋ยวมั่วไหลมันหนูมันหนีแล้ว ไปแล้วเด้อ หือไปดูดิอะไรหือ บ่แม่นเสียงหนู พี่ตางอย่ากระโดดขึ้น ลง มันไม่มีหรอก ตาตาเหยียบสังกะสีอยู่ข้างบนหนุนเป็นบ้าตีสูหนูยังจะไปอยู่ทางหานบาทนี่มาแม่ อยู่นอกปุ่นไปเบิ่งก่อนน่ะ เสียงยังวะ <laughs> ตัง ไปดูสิไปดูข้างนอกก็เห็น เอาดูซิจะได้หนูสักตัวหนึ่งไหม ดูซิจะได้หนูสักตัวหนึ่งไหม มั่วจริงๆเลย เอามันมั่วจริงๆเลย <laughs> ไม่มีหรอกป้าแม่นป้าโอ้ป้า นู่นอยู่ข้างนอกนู่นไปดูดิ ไปไปเร็วๆหนูอยู่ข้างนอกแล้ว เอายังมาหนีอยู่ <laughs> โอ้นึกว่าอะไรล่ะมันเป็นทางมะพร้าวนี่เอง <laughs> ยังกลับมาที่เดิมอยู่พี่ตังไปดูดิลูก แม่นเดี๋ยวไปเปิดประตูเลย มันไม่มีหรอกไปหนี ใช้เบิ้งสิเปิดให้มันมีหยังอยู่ในนี่มันมีหยังเดนี่เอาเบิ้งก่อนนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีอะไรแล้ว เออ <laughs> แม่นตกใจว่าแม่น ให้แม่นตกใจไปเลยนึกว่าเสียงอีหยังอ่ะพี่ออกมาลูกไม่มีแล้วงับคอเลยนี่ นั่น หนูลงมาจากข้างบนแล้วมาเร็วๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีค่ะนั่นสวัสดีค่ะหาแต่หนูอยู่นี่แหละ